วันนี้วะโอ้ย เซ็ง
เนี่ยไอ้จะบอกฟัง ย่ำ
บ่ฟัง
กบที่มันอยู่ทางเทิงไงตอนไปใส่อยู่หน้าไอ้มึงจำได้บ่เนี่ยกูจะบอกเลยว่า ตะกี้นี่บักบาดนี่ มาใส่ครับไอ้นี่มันได้ตลอด กูบ่ได้แดกเอามึงคิดว่าเอา
เป็นหยัง
บ่รู้คือกันวะ
ได้กี่ว่าใส่หน้าออกบ้านเนี่ย
นั่นล่ะบักบาดมาใส่ยามไหนคันกู
แถวนั้นนะก็เจ้าเป็นนิดหน่อยไหม
เอาซื่อซะ
ใส่ทางกันเหรอก็ไอ้บาดก็ไอ้ขาวพวกนี้ตัวยังอย่างนั้นใส่เบ็ด
คั
ตัวเลย
นกูใส่กับบาดยามไหนนี่แถวนั้นนี่
ขายอยู่ตอน
โอ้ยกูศูนย์บ่ได้เที่ยบักห่านี่
โอ้ไปใส่สู่คนไม่ได้หรอก
บักบาดมันได้หลายดีมันได้มื้อนี้ยามมื้อนี้มื้อวางเช้านี่มันก็ได้เกือบ10ตัวเนาะ
เบ็ดเป็นไรดิ
แม่นอยู่มันก็หลายกว่ากูต่างกันคือว่าล่ะวะเบ็ดมันหลายก็เลยได้หลาย
หากินมันนี่บ่สูเปียกกันบ่เป็นแบบนี้นี่แหละห่านี่ใส่เบ็ดป่ามันน้ำเสียวนี่ มีไฟสูนี่คนดอก
ตามความจริงไอ้คิดว่ากบมันนี่ทอนลงมาเรื่อยๆนะทอนลงมาเรื่อยๆคันน้ำมันไงข้างเทิงบกแล้วมันก็สิย้ายลงมาน้ำนะคืออย่างตอนนี้นะอยู่ในเรื่องเนี่ยที่ตัวว่าแหละมันมีกบอยู่นี่ แน่นอนอยู่แล้วไอ้บอกเลย บ่ห่วงดอก
บ้าบอข้อแตก
ไปตอนตะกี้นี่ไปเอาท้องทดนี่มึงสิวางแนว โอ้ยบ่ต้องห่วงหรอกการหากินตะกี้เนี่ยสไตล์กับบอลเล่เนี่ยหาย ห้ากากเขาเนี่ย
คงยังตัวฟ้าโถกว่าเลยนะ
บักไอ้ไปทะอยู่หน้าไฟงัดไหมอันทาร้านหน่อยถึงๆเราไปเอาผ้าเสียดไปจุ่มน้ำไหม มาปั่นใส่เนาะเฮ้ยวะพี่ว่าบอกได้แล้วเฮ็ดอะ
ผู้ใดเอาดิ มีดอก ของข่อยมีข่อยฮู้ว่าข่อยใส่สูงอยู่ตะกี้จนไอ้เบเล่
กูขบว่าทันหน่อยเฮียมัน
อยู่เลย
นั่งอยู่ กลางกันแท้ตัวนี้เตือบเลย
เนาะเจ้าเบิ่งดิ
คุย
ขนาดกบ
อีนี่
เฟก
แค่อยากน้ำขวดเราเนี่ยขบว่าทันนึง
กบนี่บ่ ป๊าดแสดงว่ากบมันนี่หลายเด้มาบ่โก
นั่งโฟเบ็ดนั่นนั่นน่ะ
มาบ่เฮา
มาข่อยได้อยู่
มา
แน่นอน
หลักฐานก็มีเห็นบ่ข่อยได้ตัวมาเอา
มื้ออื่น หลักฐานก็มี
เออ
แน่นอนอยู่
ส่วนในบาทมาน้อง
แม่นอยู่ ใส่มันนี่ยากกันแล้วบัดนี้
พูดใส่มาคุณมากับสานี่
ผู้ใด มันต้องใส่ลงมาแต่พุ่นเราไหลลงไปเรื่องถพอดุนน้ำ
บ่เหลือดอก
นี่แล้ว
เพราะซั่น
ใส่มาแต่พุ่นเหรอเกี่ยวมันใส่อะไร
คันบ่มีเฮาก็
มีเบิดล่ะแถวนี้
ไปดึกที่เนี่ยหน้าลุงหัวหน้าเขาอาดเนี่ยแถวเนี่ย บรรยากาศมึงว่าเป็นไงเอาน้ำเขาก็งามหมดที่นี่ว่ามันโอ้ยแม่เจ้า สุดยอดบักทีด
ไปเฮียเฮาไปหาบักหอยไปมา
ไปก่อน
ยก
แน่นอนมื้ออื่นเฮามาเถอะ เฮาต้องทำผลงานแหละสิบอกเลย ขี้เดียนหาไม่ยากหรอกขี้เดียนเดี๋ยวไป เขามันกำลังงามช่วงนี้น้ำกำลังขอนแม่นให้เอาแงบมาใส่แบบที่นี่อี
กินตะกี้ก็หวานดีแท้เรา
มึงไปเอาบกกอกที่ไหนไหม
เอาไป เอาไปน้ำมันเนี่ยไปดินี่
ไม่ยัง บ่ไปย่างไป
ไว้นี่แหละ
เอาไป
ย่างไปกันเลย
หาลาบักหอยเนาะ
อีปูน้ำ ถุงเอาถุงมาใส่อีปู
เอาสุเนี้ย
ชีวิตอินดี เมาเจอใส่ฟังไหนเอาเฮีย
เนี่ย เออเนี่ย
เจอเรียกใส่ฟังไหน
คันเลือกใส่เฮาเลือกใส่ฝั่งนี้
เด้อ
เนี่ย
เบิ่งทำเลครับ
ใส่พี่แล้วมองพี่แล้ว
บรรยากาศเขาสิ ฮะเออเขาสิมาบรรยากาศเขาสิมารวบๆจังซี่นะ ไปยัง ไปยังก่อน
เอ้า หาอีปูแม่
ตรง มันตรงว่ะ
ยัง บรรยากาศเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ห้ามเว้ย จำสิจะเล่นได้
เดี๋ยวอยู่ กินนี่ปูดิบไปเฮีย
เอ้ยบอกอีปู
เอาหอย
อ๋อใส่ถุง
กับแก้มเหมือนครับตอนนี้ หากับแก้ม <laughs> โอ้มันบักหอย
บ่มีปูอ่ะ แต่หอยคาร้านดูน้ำมัน
เออ
หอยเก่าแล้ว
โดนแล้วคน
หอยหนังม้วนนี่คิดว่านะเพราะแถวนี้เพิ่นใส่ขายเลย
เพราะว่า เนี่ ยโลโก้เนี่ยสไตล์เนี่ยพอบัด น้ำมัน
ยังยานปูเดียน อันนี้ว่าไตออกอยู่
คือบอกครูเข้ามาเอา
คูก็
นี่ปูว่าเด้อ
มีอย่างน้อยเหรอ
นี่ตัวนี้มันกินแซ่บ
ขำมันออกก่อน
บ่ใส่ปลาเนาะ
เออ
เขียดจ้านี่จับไปน้ำเพียงนี่หมกนี่เอาเนี่ยหมกออกมาไหม กับแกมเมิดครับตอนนี้
โหดเนาะเขียด
หากับแกมเลยครับตอนนี้
แบบว่าบรรยากาศตอนนี้มันกำลังนั่นนะ
น้ำอะไร
เนี่ยมอง
หลังยามต้องมัน
อะไรยำ
เนี่ยมองที่เบิ่งปลาครับ
ปลาครับกินได้ครับบ้านตายครับ
ไปยัง
ตายก็ตายบ้านโดนแล้ว
เอาไปจี้
เสียดครับนี่บ่ตาย
บ่ทันเน่าเนี่ยว่า บ่ทันเน่า ตักหอยอ่ะ
ปวดแมงเลย
เบิ่ง กำลังตักหอยอ่ะ
อิหยัง
ลุง
โอ้
เสียดายควางอย่างวะ
ห่วย หา
ไปไสเนี่ย
เมียย่างอ้อมเมียหาหอย หาบ่หอยครับ นี่บ่พลาดดอกเจ้านี่
เอ้ยแต่มันสั่งพอดีตัวมึง อบเตาเต้นอย่างนี้
โอ้ยของมาจวดเด้อ
บ่มีคนลงมา สำแดงเดือดเลยวะ ทำมาเจ้าตัวกูตบหนา
เอ้าข่อยมีหลักฐานเจ้าเบิ่งบ่เอา
เออ
เออ
มึงตายมึงกินละ
คันเจ้าใส่บ่ถือคือฝีมือเจ้าแค่นั้นแหละ
เปลี่ยนน้ำคนหมาน้ำมัน
ยังไงเรา
หางกันออก
ถ้าข่อยไปกับบักหลายข่อยบ่ได้จักโตบักหลายได้เป็น10เนาะเอา
แหน่มึง
ไล่มันลิ้นกันเนาะ
เสียงหน่อย ยังไป
มันจะห่างงูก็ได้ นั่นตลอดนะ
ยังไปไหน ยังไปไหน
เออ
ฮะ กำลังหาว่ะตอนนี้
กว่าเขาตัวนี้ก็ตีเอา
ไปเบิ่งกอเขาหน้ากูตีงดู หน้าหน่อย
ไปเอาเบ็ดปลาไปเอาปลาหน้าหูมาหมก
เบ็ดเหรียญน้ำนี่เห็นไหม
อย่างเงี้ย
ตักแตน
เดี๋ยวซุเนี้ยมันกิน
โอ้ยอยากเอาเขาขึ้นเราเลย
กูอยากไปยิงหนู
ที่บ่อึดเรากิน
ถอดปืนไปยิงหนูไกลๆไหมถอดปืนใส่ท้ายรถไปคือเนาะ
งานหนักอีกเนาะเขาขึ้นเราเขาก็ปีนึงเนาะ
งานหนัก
ลูกชายมันก็อยู่บ้านอยู่กัน
เขียดตัวนี้มากูมึงเห็นบ่ เขียดจ้าตัวนี้ไหม เห็นบ่น่ะ เห็นบ่เฮีย
เขานะ
เห็นเอาเจ้าเห็นเอา
โอ้โห
โอ้ของมาจวดเด้อ
นะ เดี๋ยวอีกแล้วฮะ
ยังได้ยัง
แน่นอนอีกแล้ว ระดับคนหาปลาเนาะ
ที่เลยครับ ส่ง
เอ้ยไปเก่งตาย
เอาเดี๋ยวตายตาย
ฮะ
ตายตายเอาเดี๋ยว
ระดับนี่
บ่อน้ำไหลเนาะ
ไป
เที่ยวอีปู
ระดับนี้แล้วนี่เบิ่งครับ
ก็แบบไปคิวเฮีย
มือตายกับ
ตาเดี๋ยวมีให้กูกินพร้อมบ่
เออแบกิว
เบิ่งในการกินครับ เราจะกินแบบสดๆนะครับ
โอ้
บีนี่ออกมา
นี่นี่นี่หากิน
บัวไทยอีก ใจเมื่อยเท่าโอ้หมองจริงนะแน่นอนนะ ตีเนี่ยแล้วนะครับ เนี่ยแบบแบกอยู่นะครับ เราจะกินแบบฉีกขา
โอ้เฮีย
การกิน
ขี้ไปทั่วเลยว่ะขี้แตกไว้เหรอพวกเขาไม่มาเลยข่อย
โอ้
ออกหน้าตี
เออเดี๋ยว